แล้วต่อ
กิตติศัพท์เรื่องหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ สามารถรักษาคนป่วยจากโรคร้ายให้หายขาดได้อย่างน่าอัศจรรย์นั้น มีชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลือไปทั่วประเทศ ถ้าจะกล่าวถึงเรื่องความทุกข์ ความเดือดร้อนของคนที่มาหาหลวงพ่อ มาเรียงลำดับเรื่องราวกันแล้ว มีตั้งแต่เกิดจนตายเลยทีเดียว
ผมเห็นหลวงพ่อท่านรับแขก แล้วจะมีญาติโยม ไปพบท่านหลังจากทำวัดแล้ว แต่เราคงก็จะไปเล่าอาการให้หลวงพ่อฟัง ว่าเป็นโรคอะไรมีอาการอย่างไร หลวงพ่อก็บอกว่าเขียนมา เขียนอาการของโรคมาเป็นยังไง เขียนชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ที่อยู่ และอาการของโรคที่เป็นเป็นอย่างไร เขียนเป็นจดหมายมา แล้วก็ไปใส่ตู้ไว้ ตู้หน้ากุฏิท่านนะ ตู้รักษาโรคน่าจะมีใบ รักษาโรคมา ทุกวันน่ะ ที่เขียนบอกอาการเป็นโน่นเป็นนี่ แล้วหลวงพ่อก็นำไปเข้าไปในโรงงาน ท่านเก็บไว้ในโรงงานคือในโรงงานนั้นจะเป็นที่ทำวิชา ของ พระและแม่ชีที่ได้วิชาแล้ว แล้วหลวงพ่อก็จะนำไป แก้ให้ พวกผมก็เคยคุยกันมาเอ๊ะแล้วหลวงพ่อจะรักษายังไง คนป่วยก็อยู่คนละที่ ท่านเขียนอาการไว้ ขณะพวกเราไปโรงพยาบาลหมอตรวจได้ตรวจอีกก็ยังหาโรคเราไม่เจอ แล้วหลวงพ่อท่านทำยังไง มีอยู่วันหนึ่ง พวกผมกำลังทำงานนั่งคุยกันอยู่มีโยม สี่ห้าคนประกองปีกคนไข้ คนป่วยมาที่หาหลวงพ่อ ว่าเดินทำไม่ไหวแล้ว ก็ถามว่าโยมมาธุระอะไรจะมาหาหลวงพ่อ เห็นได้ข่าวว่าท่านรักษาโรคได้ โยมนั่งตรงนี้ก่อน รอก่อนนะห้าโมงเย็นจึงจะได้พบหลวงพ่อ โยมก็นั่งตรงนั้น ก็เล่าการให้ฟังผมก็อยู่ห่างๆได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้าง แต่ได้ยินจับความได้ว่าโยมได้ไปโรงพยาบาลแล้ว ไม่หายหมอให้กลับบ้าน ก็เลยสุดท้ายแล้วที่พึ่งสุดท้าย มาวัดปากน้ำ พอพบหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อก็บอกเออไปพักกับแม่ชีก่อนนะ อยู่ไปก่อน แต่จากนั้นมาก็ไม่ได้ดูว่าอะไรเป็นอะไร นานๆมาโยมที่ประคองปีกมานั่นนะ ผ่านไปสัก เกือบจะเดือนนึกอะไรเนี่ยประมาณนั้นนะ โยมนั้นนั่งได้ นั่งได้แล้วออกมาหาหลวงพ่อ ทุกวัน แล้วมันเดินได้ โยมเดินได้ แล้วก็หายจริงๆกลับบ้านได้ นี่เป็นภาพที่เห็น และมีอยู่วันหนึ่งหลวงพ่อได้พูด เรื่องการรักษาโรคเนี่ย ท่านบอกว่าโรคบางอย่างก็แก้ได้บางอย่างก็แก้ไม่ได้ มันอาจจะมีถ้าเป็นโรคเวรโรคกรรมมันก็แก้ไม่ได้ แต่ไม่เป็นก็แก้ได้ คนที่ป่วยนั้นดวงเขาขุ่นท่านว่าอย่างนี้ ดวงในตัวเขานะมันขุ่น ถ้าชำระดวงในตัวเขามันใสขึ้นโรคเขาก็หาย หลวงพ่อพูดว่าอย่างนี้
คำว่ารอดตาย หายป่วย รวยเรื้อรัง ยังอาจเล็กน้อยเกินไป เมื่อเทียบกับความโชคดีที่ได้พบกับอานุภาพวิชาธรรมกาย เพราะวินาทีแห่งความเป็นความตาย ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งได้ นอกจากพระรัตนตรัย ด้วยบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ที่คอยปกป้องคุ้มครองให้รอดพ้นนาทีวิกฤตได้อย่างน่าอัศจรรย์ ตอกย้ำเป้าหมายการดำเนินชีวิตอยู่ในความไม่ประมาท ตั้งใจสั่งสมบุญอย่างเต็มที่ตลอดไป